อร่อยไหมลูก หมาน้อยโดนทิ้งอีกแล้วนะคะ น่าสงสาร อันนี้มีคนเอามาทิ้งเลย ที่ทุ่งนาด้วย ทุ่งนาก็มีเป็นถนนน่ะ ถ้าออกไปก็ต้องอาจจะโดนรถเหยียบอ่ะ ก็อยากหาบ้านให้น้องนะ แต่ว่า ทุกคนช่วงนี้ก็ลำบากหมด ก็เคยบอกในหาประกาศหาบ้านให้น้องเหมือนกัน แต่ว่า น้องอ่ะ อย่างว่าแหละ บางคนเขาก็มีหมาในบ้านเยอะแล้วอย่างเงี้ยโอ้น่าสงสารจังเลย กินเข้าไปลูก กินเข้าไป เดี๋ยวเอามาให้อีก กลางคืนให้นอนผ้านะลูกเนี่ย เนี่ยเอาผ้ามาให้เขาด้วย นอนผ้าตรงนั้นนะลูกนะ กลางคืนจะได้ไม่หนาวนะ เนี่ยที่บ้านก็มีหมาตั้ง4ตัวแล้ว จริงๆอยากเอาเขากลับบ้านมากเลยนะคะ เนี่ย แต่ความที่เราก็ไม่ได้ใช่คนร่ำรวยเนาะ ถ้าเอาเขากลับไปอ่ะ เอายังไงดีเนาะ ใครเมตตาน้องสงสารน้องก็ ใครอยากเลี้ยงหมาก็ติดต่อมาได้นะคะ นอนตรงนั้นนะลูกนะ คงดีใจได้นอนผ้าด้วยวันเนี้ย มีผ้าปูให้นอนด้วย หนูนอนด้วยกันนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน เดี๋ยวแม่จะแวะมาดูอีกนะ ไปกันนะลูกนะ